มันไม่คุ้มก็แค่นั้นเอง ดิฉันก็ดิ้นรนมาเรียนหนังสือ เพื่อที่จะให้มีหน้าที่การงานหรือมีชีวิตที่ดีขึ้น ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนในหมู่บ้าน บอกว่าเป็นผู้หญิงจะมาเรียนวิศวกรมันเป็นไปไม่ได้ เพราะคำว่าอาชีพวิศวกรมันต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นจริงไหมคะ แต่เขาไม่ได้ห้ามนี่ว่าผู้หญิงห้ามเป็นวิศวกร ดิฉันก็มาเรียน มาเรียนจนจบ จบสามปีครึ่งด้วย ไม่ต้องจบสี่ปีเหมือนคนอื่น ปรบมือดังๆเลย แล้วก็มาทำงาน บางสิ่งบางอย่างเราต้องฟังหัวใจตัวเอง แล้วคุณปัญญาเองก็มารับราชการทหารเรือ แล้วสิ่งที่เขาถนัดที่สุดอย่างที่ดิฉันบอกก็คือการทำงานในหลักสูตรของการทำทุกอย่างที่เป็นเรื่องของใช้แรงบู๊ล้างผลาญหรือส่งคนไปเกิดใหม่ที่ดิฉันชอบพูดบ่อยๆ แค่เขาไม่ส่งดิฉันไปเกิดก็บุญหัวแล้วใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราดิ้นรนสิ่งที่เราขยันในอดีตที่ผ่านมา ถ้ามันเป็นเส้นทางที่รวยได้ คนที่เขาขยันดิ้นรนทำเหมือนเรามาก่อนหน้าเรา เขาก็คงรวยไปก่อนเราแล้ว ดิฉันกับคุณปัญญาไม่ต้องรอให้ตัวเองถึงเวลานั้นถึงจะคิดได้ คิดได้จากประสบการณ์ของรุ่นพี่ที่ผ่านมา แล้วเอามาปรับใช้กับชีวิตตัวเอง มันจะทำให้เรามีกำไรที่เหลือในชีวิต ไม่ต้องไปเจอเองหรอกว่าเจ๊งมันเป็นยังไงว่าเจ็บมันเป็นยังไงตอนอายุหกสิบ อายุแค่ยี่สิบห้าในตอนนั้นท่านปัญญายี่สิบเจ็ด แต่เรามองไปถึงรุ่นพี่ที่อายุสี่สิบ อายุห้าสิบ เราไม่อยากสี่สิบแบบนั้น ไม่อยากห้าสิบแบบนั้น ถ้าสามสิบห้าแล้วมันตั้งหลักตั้งลำสร้างชีวิตได้นี่สุดยอดไหมคะ สุดยอด มันต้องแสวงหาเส้นทางใหม่ที่มันเป็นไปได้ ทำให้เราเปิดใจที่จะรับโอกาสธุรกิจนี้ แล้วที่สำคัญที่สุด การที่เรามาทำตรงนี้ภาพต่อไปเลยค่ะ ในวันเริ่มต้นมันไม่ได้มีอะไรสวยหรู มันไม่ได้มีอะไรดูดี มันไม่ได้มีอะไรถนัด แต่เราเรียนรู้ที่จะทำ เพราะเรามองเห็นความคุ้มค่า และหลายคนมาดูวิธีการทำงาน เขาก็บอกว่ามันดูไม่ดี นั่งพูดนั่งคุยกันตามสนามหญ้าตามข้างถนน หรือตามร้านกาแฟ หรือหลายๆที่ใต้ถุนบ้าน มันดูไม่มีเกียรติ มันดูไม่มีศักดิ์ศรี มันดูไม่ดี มันดูแล้วไม่เป็นการไม่เป็นงาน ไม่เป็นกิจจลักษณะ และหลายคนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ แต่เราไม่ได้สน เรามองว่ามันทำง่ายๆ ทำที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าสิ่งที่เราทำมันให้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่มีมูลค่ามากมายมหาศาล คุ้มค่าที่สุด มันทำให้เรากล้าแลก และมันทำให้เรากล้าที่จะทำ เราไม่อายคน แต่เราอายจน มันเลยทำให้เราต้องทำทุกอย่างที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวย นั่งคุยกันอยู่ตรงสนามหญ้า วันนี้น้องเขาก็มาด้วยค่ะ ปรบมือให้กับน้องเบนด้วยค่ะ ขับรถมาจากอยุธยา
ว้าว
เราไปออกกำลังกายที่สนามกีฬา อยู่ที่กลเขาเรียกว่าสวน happy แต่ดูแต่ละคนที่ไปวิ่งอยู่ตรงนั้นไม่เห็นมีใคร happy สักคน เพราะแต่ละคนติดหนี้ติดสินพลุงพลัง ถามว่ามาวิ่งออกกำลังกายทำไม รักสุขภาพเหรอเขาบอกไม่ วิ่งเพื่อที่จะรักษาสุขภาพให้อยู่นานๆสำหรับกินบำนาญใช้หนี้สุดยอดไหมคะ เราไม่อยากเป็น จริง ร้อยวันพันปีดิฉันก็ไม่เคยไปออกกำลังกายหรอก เพราะไม่ใช่คนที่จะไปรักสุขภาพขนาดนั้น แต่วันนั้นน้องตุ้มกับน้องแป๊บบอกว่าพี่เดือน วันนี้พี่เดือนมาออกกำลังกายได้ไหม โอ้โห ในรอบห้าปี พี่เดือนไปออกกำลังกายได้ไหม ทำไมน้องเบ้นจะมาอ่ะน้องเบ้นจะมาโอเค ใส่ชุดออกกำลังกายไปอย่างดี เดินไปพอเจอน้องปุ๊บแล้วเขาทำท่าวิ่ง แล้วก็มานั่งคุยกัน อยู่ตรงไฟสว่างๆตรงนี้แหละ สถานที่ตรงนี้เรานั่งคุยกัน เรื่องความหวังความฝันที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่าวันนี้ เรื่องความหวังความฝันในอนาคตที่จะทำให้เรากลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย แต่คนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็ชี้มาที่เรา เขาก็คุยกันซุบซิบซุบซิบดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไร มารู้จากสามีอีกทีหนึ่ง เพราะคนที่เขาคุยกันน่ะเป็นรุ่นพี่ของสามี เขาชี้มาทางกลุ่มเรา แล้วเขาก็พูดกับสามีดิฉันว่า กลุ่มนั้นกำลังดูหมอกัน สุดยอดไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆ และหลายครั้งที่เรานั่งพูดนั่งคุยกัน บางทีเขาก็บอกว่าเราจับกลุ่มดูหมอ จับกลุ่มเล่นไพ่ จับกลุ่มทำอะไรก็แล้วแต่ในมุมของเขา เพราะเขาคิดว่าเราทำสิ่งนั้น แต่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้น เรากำลังสร้างชีวิต แล้วภาพนี้สุดยอดมากๆค่ะ วันนี้น้องที่อยู่ในภาพก็นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วย อ่ะปรบมือให้กับน้องแอนคนสวยด้วยค่ะ สาวลำปาง น้องก็เป็นคนใหม่แล้วอยากจะรู้โอกาสตรงนี้ ท่านแป๊บบอกว่า upline ไม่มีเวลาแล้ว น้องเขาโทรมาบอกว่าอยากจะรู้ตอนนี้ ดิฉันกับน้องแป๊บกับท่านปัญญา เดินทางมาจากงานที่เชียงใหม่ ไม่ได้อาบน้ำมาสามวัน คุณคิดดูว่าสภาพมันจะเป็นยังไง มากันเรื่อยๆ ขับมานอนมาตามปั๊มดำรงชีวิตตามปั๊ม มาถึงปุ๊บ มานั่งคุยกันกับน้องแอนที่ร้านกาแฟ น้องเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราไม่ได้อาบน้ำมาสามวัน ถ้ารู้คงไม่นั่งคุยกับเรา แต่มันไม่เกี่ยวว่าเราจะไม่อาบน้ำมากี่วัน มันเกี่ยวที่ว่าสิ่งที่เราคุยกัน มันคือความฝันของเขาค่ะ น้องเลยนั่งอยู่ในห้องนี้ค่ะ ปรบมือให้น้องด้วยค่ะ หลายๆที่หลายๆเคส ทำเรื่องง่ายๆ ที่คนอื่นหรือคนทั่วไปไม่อยากทำ แต่มันทำให้เราได้ผลลัพธ์มากมายมหาศาล ดิฉันบอกกับน้องรักว่าน้องรักไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าอะไร ไม่ต้องไปแคร์คำพูดคน ว่าเขาจะบอกว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราทำมันให้มูลค่ามากมาย มากมายขนาดไหนล่ะ มากมายขนาดที่คนทำงานประจำทั่วไปซื้อไม่ได้ เพราะมันสามารถให้ในสิ่งที่คนทำงานประจำทั่วไปซื้อไม่ได้ และมันให้ในสิ่งที่มันคุ้มค่ากับเวลาที่สูญเสียไป สองประโยคเนี้ยที่มันอยู่ในใจดิฉันเสมอมา มันให้ในสิ่งที่มันคุ้มค่ากับเวลาที่เราสูญเสียไป ในชีวิตเราเราสูญเสียเวลากับการหาเงินมากี่ปี แล้วเราเคยได้ในสิ่งที่เราต้องการไหม แต่ถ้างานนี้เราลองเสียเวลากับมันสักสองปี แล้วมันได้ทุกอย่างที่เราต้องการคุ้มไหมคะทีนี้ คุ้ม อย่าว่าแต่หลับหูหลับตาทำเลยค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ หลับมันทุกอย่างอะไรเพื่อที่จะทำตรงนี้ แต่ความฝันเราไม่หลับ ยอดเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม ขนาดป้ายทะเบียนรถยนต์ เอ็กซ์ ห้า คันใหม่ที่ไปประมูลมาเนี่ยยังขึ้นต้นว่ากข
อืม
กขเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าบึงกาฬ
อืม
น้องถามว่ากขนี่อะไร ท่านปัญญาบอกกำไข่ ดิฉันบอก ไม่ใช่กอขอนี่กัดแขว มีคนอีสานไหมคะ กัดแขวเลยเอาทุกวิถีทางอะกัดแขวเอาให้ได้ความฝันเนี่ยเอาภาพต่อไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะนี่ค่ะสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราทำเหมือนที่ดิฉันบอกมันให้ในสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปที่ทำงานไปวันๆหนึ่งซื้อมันไม่ได้มันให้บ้านมูลค่ามากมายหลายล้านบ้านสองหลังนี้ดิฉันซื้อตั้งแต่สามปีที่แล้วตอนที่ซื้อมูลค่าแค่ห้าล้านแต่ปัจจุบันมูลค่าแปดล้านยอดเยี่ยมไหมคะ รถหลายๆคันที่ซื้อจากธุรกิจนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้จากธุรกิจนี้งานธรรมดาทั่วไปที่ดูดีจากคนข้างนอกซื้อไม่ได้แต่ธุรกิจนี้ซื้อได้แล้วที่สำคัญที่สุดมันไม่ได้ได้แค่เราถ้ามันได้แค่เรามันแค่ดีใจแต่เราสามารถช่วยคนที่ตามมาให้ได้เหมือนเราด้วยมันคือความภาคภูมิใจที่ยอดเยี่ยมน้องๆที่ตามมาได้ความหวังความฝันกันทุกคนมาถึงปุ๊บเรามาเซ็ต ชีวิตกันเลยชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงชีวิตที่เราต้องการในอนาคตเป็นยังไงมาแบบไหนสภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันต้องมาเช็คสถานะเช็คสภาพกันก่อนเหมือนรถยนต์เลยใครต้องซ่อมแซมเยอะใครต้องซ่อมแซมน้อยปีแรกเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้มันเบาบางลงแล้วก็มีผลลัพธ์สักชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการการันตีว่าเราแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ทำงานนี้รถป้ายแดงสักคันดีไหมบ้านสักหลังดีไหม คู่ชีวิตสักคนดีไหม คู่ชีวิตดิฉันก็ต้องสแกนก่อนเหมือนที่น้องบอก ไม่ได้อุตส่าห์ปั้นมาอุตส่าห์สร้างมาเป็นปีถ้ามีใครสักคนโผล่มาต้องดูก่อนว่ามาหนุนหรือมาหน่วงมาทวงหรือมาเสริมสุดยอดไหมคะ ดูดังๆเลยค่ะ ในเมื่อจะสร้างชีวิตด้วยกันมันต้องดูแลกันทุกอย่างมันต้องดูแลกันทุกเรื่องสถานะการเงินเป็นยังไงทรัพย์สินหรือผลลัพธ์ที่จะทำที่จะสร้างเป็นยังไงบ้างนี่แหละมันคืองานที่ยอดเยี่ยมและหลายคนมองว่าดิฉันลาออกจากวิศวกรมาไม่เสียดายหรอ ไม่เสียดายอาชีพเดิมหรอไม่ได้เสียดายเพราะดิฉันไม่ได้ออกจากอาชีพเดิมวิศวกรก็คือผู้ออกแบบ พอเรามาทำธุรกิจนี้ก็คือผู้ออกแบบแต่เราออกแบบวิถีชีวิตตัวเองและออกแบบวิถีชีวิตผู้คนที่ตามมาค่ะปรบมือดังๆเลยค่ะ นี่คือความสุดยอดนี่คือความยิ่งใหญ่ภาพต่อไปเลยค่ะ และหลายอย่างที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นหนี้สินต่างๆที่มันเบาบางแล้วก็หายไปแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่มันใช้ชีวิต แบบ วี ไอ พี ใช้ชีวิตแบบมีกำไรดิฉันชอบตรงนี้มากเพราะอะไรคะเพราะว่าชีวิตที่ดีมันวัดกันตอนที่ ใครบางคนได้ใช้ชีวิตกับใครบางคนต้องไปทำงาน ถ้ายังไปทำงานอยู่แสดงว่ายังไม่ได้มีชีวิตที่ดีแต่ถ้าเราได้ไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการชีวิตเราดีไหมคะดีเราได้ไปท่องเที่ยวมากมายหลายที่ ดิฉันหวังแค่ว่าอยากจะไปเที่ยวกินชาเขียวทั่วประเทศให้มันครบทุกร้านก็แค่นั้นแหละค่ะความฝันปรบมือดังๆเลย แต่ถ้าไม่มีเงินและไม่มีเวลาจะไปได้ไหมคะ ไปไม่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมกำไรชีวิตของคนเรามันไม่ได้มีอะไรมากมาย บางคนเห็นเสื้อผ้าผู้หญิงอยากซื้อไหมคะ อยากเดินผ่านตลาดไม่ได้เลย เขาเรียกว่าเป็นโรคชักกระตุก เป็นโรคเซซ้ายเซขวา เป็นโรคเสียการทรงตัว เอียงซ้ายเอียงขวาแวะหน้าแวะหลังอยากซื้อ คำถามซื้อไปมีเวลาใส่ไหม ใส่แต่ชุดยูนิฟอร์ม นอนก็นอนคายูนิฟอร์ม แล้วเสื้อผ้าเต็มตู้ แล้วไม่มีเวลาใส่ สุขหรือทุกข์คะทีนี้ ทุกข์ แต่ถ้าเกิดทำธุรกิจนี้อยากใส่ชุดไหนก็ได้ใส่ อยากใส่ตอนไหนก็ได้ใส่ยอดเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ แค่นี้มันก็คือกำไรที่แตกต่างจากคนที่ไม่เดินเส้นทางนี้แล้ว ชีวิตเราจะใช้แบบกำไรหรือขาดทุนมันอยู่ที่เราเลือก วันนี้ดิฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่มีกำไร ดิฉันอายุยังไม่เยอะค่ะ อายุแค่สามสิบแปด ท่านปัญญาสี่สิบ แต่ความสุดยอดมันอยู่ตรงไหน ความสุดยอดมันอยู่ตรงที่ว่า และหลายคนเห็นท่านปัญญา เขามองว่าท่านปัญญาหน้าตาดี หน้าตาเด็ก น่าจะมีเจ๊เลี้ยงถึงได้รวยขนาดนี้ ท่านปัญญาขับรถราคาแพงๆเข้าไปในที่ทำงานเข้าไปในที่กองร้อย เขาบอกว่าท่านปัญญา หมวดปัญญามีเจ๊เลี้ยง มีเมียรวย เพราะเขาไม่เคยเจอหน้าดิฉัน เวลาดิฉันเข้าที่ในหน่วยงานทหารดิฉันไม่ได้ไปกับเขา ดิฉันไปกับคุณณรงค์ศักดิ์ ดิฉันไปกับพี่ชายดิฉันสบายใจกว่า ไปกับพี่ชายไม่เคยไปเปิดตัวกับเขา แล้วเขาบอกว่าท่านปัญญามีเจ๊เลี้ยง สุดยอดไหมคะ แต่เจ๊ทำ บี ยู จี เขาบอกสุดยอดค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ นี่ค่ะ มันคือรางวัลชีวิตที่ทำให้ดิฉันเห็นความคุ้มค่าของธุรกิจนี้ บ้านหลังแรกท่านปัญญาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเป็นบ้านเดียว ชั้นเดียว มูลค่าไม่เยอะค่ะ สองล้านห้าแสนบาทแค่นั้นเอง จบแล้วเครดิตเขาใช้ได้แค่นั้น สุดยอดกับรถเก๋งหนึ่งคัน ราคา เจ็ดแสนกว่าบาท สมัยก่อนนู่นเป็นโปรตอนนะคะ ยอดฮิตตอนนั้น อันนั้นคือสิ่งที่เขาสามารถหาได้จากรายได้งานประจำของเขา แต่พอมาเจอบ้านสองหลังนี้อยากได้มาก สองหลังนี้รวมกันหกห้องนอน หกห้องน้ำ มูลค่ารวมกันมันคือแปดล้าน ดิฉันสั่งโครงการบอกว่าให้เอากำแพงออก ให้เอาเสาไฟฟ้าออก แล้วก็ทำให้มันทะลุกันเลย เขาถามว่าจะซื้อกับใคร ซื้อคนเดียว เท่ไหมคะ ไม่กู้ร่วมกับใครทั้งสิ้น ไม่ให้ใครค้ำด้วย สุดยอดไหมคะ เขาขอดู statement ยื่น statement ให้ดู เสาไฟฟ้าหายกำแพงหาย มันเท่ตรงนี้แหละ ในโครงการนั้น สองร้อยห้าสิบ หลังคา แทบจะทุกหลังคา หนึ่งหลังกู้ร่วมสองคน มีสองหลังนี้กู้คนเดียวไม่ให้ใครร่วม ยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็ ปีเดียวกันที่ซื้อบ้านสองหลังนี้ ดิฉันยื่น statement ซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า อีกคนเดียวไม่ต้องให้ใครร่วมสุดยอดค่ะปรบมือให้ค่ะ ความภูมิใจมันอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรล่ะ คนส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงไปอยู่สัตหีบเขาจะมองว่าเราเป็นผู้อาศัย สุดยอดไหมคะ ไปอาศัยทหารเรือด้วยการไปเป็นชาวเกาะ สุดยอดไหมคะ อยู่แฟลต เมียก็เกาะผัว ผัวก็เกาะสมอ สุดยอดไหมคะ มันทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันดูไม่ดี แต่พอมาทำธุรกิจนี้ มันยอดเยี่ยม มันทำให้เราเป็นเมียคุณภาพ เป็นเมีย วี ไอ พี เป็นเมียที่มีศักยภาพ ยอดเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม ท่านปัญญาไล่ดิฉันออกจากบ้าน เพราะว่าทะเบียนบ้านสองหลังนี้ ไม่มีชื่อผู้อาศัย เพราะตอนนี้ดิฉันอาศัยอยู่บ้านท่านปัญญา หลังที่หนึ่ง ท่านบอกว่าออกไปเลย ไปอยู่บ้านเธอ สุดยอดไหม ยอดเยี่ยมมากๆ ชีวิตเราเราเลือกได้ ทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องแข่งกันมีเมียสวยหรอกรุ่นนี้ ความสวยกินไม่ได้ สมัยก่อนทหารก็จะแข่งกัน เอาเมียมาโชว์กัน ใครเมียสวย แต่ทหารยุคนี้แข่งกัน เอาเมียมาโชว์ เมียใครมีศักยภาพ เมียใครรวย ปรบมือดังๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมาก เอาภาพต่อไปเลยค่ะ เท่ไหมคะแบบนี้ เท่ มันไม่ได้ดูดีในวันที่เริ่มต้น เราเริ่มต้นจากมอไซค์เวฟร้อย สีแดง แล้วถัดมาก็เป็น เอ็น วี มือแปด ถัดมาก็เป็นโปรตอน รถเก๋งคันเล็กๆ ถึงมันจะป้ายแดง แต่มันก็ราคาแค่เจ็ดแสน ถัดมาเป็นปาเจโร่สปอร์ต คันที่หนึ่ง ถัดมาอีกเป็นปาเจโร่สปอร์ตอีลิท วันนี้ขับคันนี้มา ถัดมาอีกเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน แล้วถัดมาอีก ณ ปัจจุบันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า ค่ะ ปรบมือดังๆค่ะ หลายๆคนบอกว่าไปทำทำไมธุรกิจแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ธุรกิจแบบนี้เขาขายฝัน แล้วเราไม่มีทางที่จะได้ฝันหรอก เพราะมันเกินฝันของเรา ดิฉันยอมรับค่ะ ไม่ได้ฝันจริงๆ ดิฉันฝันอยากได้ ดีแม็กซ์ สี่ประตู แต่สิ่งที่ได้มันเกินฝันคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า ค่ะ ปรบมือดังๆค่ะ เยี่ยมมาก แล้วรถคันนี้แหละ มันทำให้ดิฉันสะใจมากๆ เอ็กซ์ ห้า เพราะใครหลายๆคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งในวันที่เราขับมาแล้วนะคะ ขับมาแล้ว ขับมาจอดที่สัตหีบแล้ว รุ่นพี่ของท่านปอน ยังบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อเขาเลย คนที่ทำงานแนวเนี้ย สิ่งที่เห็นอ่ะมันก็แค่ภาพลวงตานั่นแหละน้อง สุดยอดไหม ดิฉันของขึ้น บอกปอน พี่คนนั้นอยู่ไหน บอกให้ออกมายืนอยู่กลางถนน ดิฉันจะเหยียบมันด้วยความเร็วสุดชีวิตเลย แล้วก็ไปบอกเขาว่าอย่าหลบ เพราะมันคือภาพลวงตา สุดยอด อย่าไปถามหาเสียงสนับสนุนจากคนที่ไม่ได้มองมุมเดียวกับเรา ขนาดเราทำได้เขายังมองไม่เห็น เพราะมันคือภาพลวงตา นับภาษาอะไรกับวันเริ่มต้นจะให้เขามองเห็น สุดยอดไหมคะ สิ่งที่ทำได้อย่าไปสนใจ เพราะนั่นคือชีวิตเขา แต่นี่คือชีวิตเราค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมาก องค์กรทีมงานที่ตามมา เราพยายามที่จะสร้างผู้คน พยายามที่จะสร้างผู้นำ เราอยากร่ำอยากรวยก็จริง แต่เราไม่อยากเหนื่อยไปตลอดชีวิต เราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากมีความสุข แต่เราไม่อยากยุ่งยากวุ่นวาย เราไม่อยากเครียด เราไม่อยากแบกภาระไว้บนหัว เราก็เลยเลือกธุรกิจนี้ แล้ววิธีไหนล่ะที่จะทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการ เอาผู้คนมาพัฒนาในระบบ แล้วก็สร้างเขาขึ้นมาเป็นผู้นำ วันนี้เรามีผู้นำที่ยอดเยี่ยมในมือ แล้วก็สร้างด้วยระบบนี้ พัฒนาแต่ละคนแต่ละคน หนึ่งถึงสอง ปี พาสะสางซ่อมแซมชีวิต สองถึงสาม ปี พาพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นมาเป็นผู้นำ สามถึงห้า ปีวางมือได้จากคนคนหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา แล้วณตอนนี้ที่ดิฉันสร้างขึ้นมาในปีนี้ แล้วก็กำลังจะวางมือในปีหน้า ฟังนะคะ กำลังจะวางมือในปีหน้า ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องแป๊บปฏิวัติไต่ทั้งโซค่ะ แล้วก็ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องปอนแล้วก็น้องออยค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ แล้วก็ลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ จ่าหอยแล้วก็น้องเกดค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ สามรหัสนี้วางมือในปีหน้า แล้วดิฉันจะสร้างมนุษย์เงินแสนขึ้นมาใหม่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา success หรือเสถียรในธุรกิจนี้ นั่นคือเส้นทางที่เราเดินอยู่ สร้างแล้วมันต้องวางมือได้ สร้างแล้วมันต้องสำเร็จอย่างงดงาม ไม่ใช่ว่าเหนื่อยยุ่งยากวุ่นวาย เจ็ดสิบ ยังเหนื่อยอยู่จะเหนื่อยไหวไหมคะทีนี้
ไม่
ไม่ไหวใช่ไหมคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มันได้แบ่งปัน มันได้ให้โอกาสกับผู้คน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นี่คือความสุขอีกทางหนึ่ง นี่คือบุญกุศลที่จะส่งเราไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้น ก็เพราะว่าเราได้แบ่งปัน ความสำเร็จที่มันแบ่งปันผู้คนได้ นั่นคือความสำเร็จที่คุ้มค่า แต่ความสำเร็จที่มันอยู่แค่เราคนเดียว มันไม่ใช่ความสำเร็จที่คุ้มค่า ไม่ใช่ความสำเร็จที่สวยงาม หรือสวยหรู แต่ธุรกิจนี้ให้เราแบ่งปันได้ ภาพต่อไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อัพไลน์ที่พาเราทำความเชื่อมั่น ความศรัทธา ความมั่นใจ เพราะเขามาจากจุดเดียวกัน คุณณรงค์ศักดิ์ก็เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน เกิดก็เกิดมาด้วยกัน จนก็จนมาด้วยกัน โตก็โตมาด้วยกัน แล้วมาสร้างชีวิตด้วยธุรกิจนี้ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันค่ะ เอาปรบมือดังๆเลยค่ะ แสดงว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ภาพต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ท่าน upline ณัฐศักดิ์ทังโสก็เหมือนกัน อยู่ในตระกูลเดียวกัน ก็เกิดมาด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกันมา แล้วมาเจอธุรกิจนี้สร้างวิถีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยด้วยกัน ขี่มอไซค์ตามกันในวันที่ออกจากบ้าน มาอยู่ที่สัตหีบ ปัจจุบันขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตามกันกลับเข้าหมู่บ้านค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ นี่คือความยอดเยี่ยมค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ นี่คือความฝันชิ้นต่อไปค่ะ อาจจะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าตัดมาขนาดเล็กมาก แล้วก็ภาพต่อไปเลยค่ะ เยอะแยะมากมายหลายภาพเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ภาพต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็หมดหรือยังคะ มีอีกภาพหนึ่งนี่ค่ะ ความฝันทั้งสี่ชิ้นนี้ ดิฉันจะสร้างไว้ที่บึงกาฬแล้วก็สร้างไว้ที่สัตหีบ
ว้าว
เพราะอะไร เพราะว่าธุรกิจนี้สอนให้เราอย่าหยุดที่จะฝัน อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง จงสร้างแล้วก็ต่อยอดมันให้ได้มากที่สุด ที่เตรียมไว้แล้ว แปด ไร่
โอ้
แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นภายในไม่เกินปี สอง ปี ยิ่งสร้างมันก็จะยิ่งออกดอกออกผล มันก็จะยิ่งสำเร็จ มันก็จะยิ่งก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ธุรกิจนี้เราเอากำไรที่ได้แล้วไปสร้างสิ่งที่เราอยากได้หรือสิ่งที่เราต้องการยอดเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยม มันคือกำไรที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันคือความสุขที่หาไม่ได้จากข้างนอก เมื่อทำแล้วต้องสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วก็ต้องสร้างต่อยอดไว้ ให้คนที่ตามมา เขาได้ใช้ได้อาศัยในสิ่งที่เราได้สร้างไว้ มันคือความสุขของเรา อายุ สามสิบแปด ปัจจุบัน แต่จะวางมือให้เสร็จเรียบร้อยภายในอายุ สี่สิบห้ายอดเยี่ยมไหมคะ
โอ้
ถ้าเราไม่ทำงานนี้ อายุ สี่สิบห้า ยังทำงานอื่นอยู่ไหมคะ
ครับ
ยังหาเงินอยู่ไหมคะ
ครับ
ยังสร้างชีวิตอยู่ไหมคะ
ยัง
เสร็จหรือยัง
ยัง
ยังไม่เสร็จ แต่ถ้าธุรกิจนี้สามารถทำให้เรากลายเป็นคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะเกษียณคืออายุ หกสิบ แค่นี้มันก็ภาคภูมิใจแล้ว แต่เราทั้งคู่ตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า ส่วนท่านปัญญาก็น่าจะ สี่สิบแปด เพราะเขาเกิดก่อนดิฉัน แต่ยังไงก็ก่อน ห้าสิบ อยู่ดี เพราะเขาบอกว่า
ใช่
ห้าสิบ ก็ยังจะสตาร์ทหน้านี้ไว้อยู่ ยอดเยี่ยมไหมคะ
อ้า ว
ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ คลอดลูกเก่งมาก คลอดลูกเดือนละคน เดือนละคน บางเดือนคลอดแฝดสองคน ยอดเยี่ยมไหมคะ เยี่ยมมากๆค่ะ วันนี้ไม่ให้พูดเยอะค่ะ ดิฉันเหมาคนเดียวเลย เพราะว่า เขาบอกว่าทำธุรกิจนี้ชื่อก็เป็นชื่อเมีย ทรัพย์สินทุกอย่างก็ของเมีย เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำงานตรงนี้ก็จะผ่อนแรงให้เมียนำ สุดยอดไหมคะ
อ่า
แต่คนที่คัดสรรวัตถุดิบเข้ามานี่มาจากเขาล้วนๆค่ะยอดเยี่ยมมาก
โอ้
ท่านปัญญาคงตาค่ะ
โอเค
อ้าวขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณดวงจันทร์ดังๆเลยครับ โอเคก็แนะนำตัวเองอีกครั้งครับชื่อพันจ่าเอกปัญญาพรหมตาสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ
ยอด
โอ้บรรยากาศร้อนแรงมากเลยนะครับเหมือนที่ อ่าสิ่งที่คิดไว้เธอพูดหมดแล้วเยี่ยมไหม <laughs> นี่แหละคือทำงานด้วยกันนะครับเราคิดอะไรไว้นะครับคนที่จะแบ่งปันนะครับคนที่จะสื่อสารที่เยี่ยมยอดก็คือคุณดวงจันทร์นะครับเรามีแค่เขาเรียกอะไรคิดให้เยอะนะครับพูดให้น้อยทำให้มากแบบนี้ดีไหมครับ
ดี
อ่าทำสิ่งง่ายๆแล้วมันโตวันโตคืนเอาไหมครับ
เออ
อ่าไม่ต้องพูดเก่งนะครับไม่ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องนะครับงานนี้เรามีเรามีทีมเรามีระบบที่สุดยอดนะครับที่จะส่งเสริมที่จะช่วยเหลือเรานะครับเหมือนกับน้องๆที่เข้ามาเหมือนที่คุณดวงจันทร์บอกนะครับเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือตอนนี้นะครับต้องการ เปิดชั้นลูกนะครับ สิบสองรหัสตอนนี้จะครบแล้วนะครับอ่าภายในปีนี้นะครับต้อง ชั้นลูกเนี่ยขั้นต่ำต้องจบ leader นะครับเพราะว่าปีหน้านะครับ รายได้ข้อที่สี่ของผมนะ หนึ่งล้านบาทขั้นต่ำเอาปรบมือดังๆเลย
โอ้
ขนาดทุกวันนี้นะครับ แมทชิ่งเนี่ย มันก็เกือบครึ่งล้านแล้ว
โอ้
สุดยอดไหมเอาปรบมือดังๆเลยนะ
ยอด
ผมมองเลยว่าแผนการตลาดนี้นะมันสุดยอดมากๆเลยถ้าคุณมองทะลุนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับอย่าขี้เกียจทำงานพื้นฐานอย่าขี้เกียจออกไปเปิดโอกาสให้กับผู้คนนะครับงานนี้คือ งานของนักสร้างสร้างนักสร้างเครือข่ายนะครับเราไม่ใช่เป็นเซลแมนนะครับจริงไม่จริง
จริง
อ่าหลายๆคนมองว่าน้องขายอะไรนะครับขายฝันเหรอนะครับอ่าขายสบู่ขายยาสีฟันเหรอนะครับ แล้วแต่เขาคิดนะครับแต่เรามองโอกาสตรงนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับเหมือน อ่าพี่ศรีชนบอกนะครับเมื่อหลายๆครั้งหลายๆปีที่ผ่านมาเขาว่า มองยังไงให้เห็นสินค้าเนี่ยเป็นรถเป็นบ้านนะครับมองเห็นไหมครับ
อืม
อ่าเราไม่ได้มองหาแค่คนป่วยจริงไม่จริง
จริง
อ่าอาจจะหาคนป่วยที่เป็นโรคซับจางจริงไม่จริง
จริง
อ่าใครเป็นโรคซับจางบ้าง
เออเออ
โอ้ คุณหายแน่นอนเอาปรบมือให้กับโรคซับจางเลย นั่นแหละมันเยี่ยมยอดนะผมมองเห็นแผนโอ้ถ้ามัน ขนาดนะครับท่านศรีชนนะครับมีลูกหลานนะครับ หลานเป็น diamond เนี่ยโอ้โห matching เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ยถ้าลูกผมเป็น diamond บ้างล่ะนะครับสุดยอดไหมอ่าตอนนี้สร้างสิบสองนักษัตรนะครับอ่านี่แหละปีนี้นะครับตอนนี้มานี่สามนะครับ
ว่า ว่า เออ
ปรบมืออนุญาตระเบิดเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะผมจินตนาการอยู่ทุกวันนะครับก็เลยไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับมีแต่คิดเห็นแต่ความฝันตัวเองนะครับเมื่อสิบสามปีที่แล้วผมเห็นรายได้ของอ่า
เออ
diamond นะครับพี่โอพี่แอ๊กนะครับวันเดียวนะครับ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับผมมองว่าอีกห้าปีข้างหน้ารายได้วันละแสนมันต้องเป็นของผมแน่นอนนะครับแต่ผมก็ทำได้นะครับผมสามารถทำรายได้นะครับ
อืม อืม ว้าว
ภายในห้าปีนะครับวันเดียว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันบาทครับ
ว้าว
ผ่านไปสิบสามปีรายได้ต่อวันนะครับวันเดียวนะครับ สามแสนสามหมื่นบาทเอาปรบมือหน่อย
โอ้
นี่แหละจากที่เรา ไม่เข้าใจนะครับหลักที่เราคิดว่าเราต้องการเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับแต่เรามาเห็นรุ่นพี่เห็นใครบางคนนะครับมันเกิดความฝันว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะครับสักวันหนึ่ง มันต้องเป็นรายได้ของเราสักวันหนึ่งเราต้องมีผลลัพธ์แบบนี้นะครับเราต้องมีรถยุโรปขับ เนี่ยจากที่เราความฝันแค่ ดีแม็กสี่ประตู แต่วันนี้เราได้รถเกินฝัน เยี่ยมยอดไหมครับ
เยี่ยม
นั่นแหละจากเงินลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ แค่ครั้งเดียว วันนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ มาวันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ คุณแค่ทำตัวเบาแล้วเชื่อใจคนที่แนะนำคุณมา เหมือนกับผม ผมไม่ได้เข้าใจในวันเริ่มต้น ทำไมผมได้ทำล่ะ เพราะผมเชื่อใจคนที่แนะนำผมนะครับ และผมมาเรียนรู้แบบนี้ มานั่งปรบมือนี้ ทำให้เราเข้าใจขึ้น อ๋อ เงินมันมาแบบนี้นะครับ และเราจะมั่นใจวันที่เรามีผลลัพธ์นะครับ มีผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ถึงหลักแสนครับ แค่มันมีผลลัพธ์เพิ่มขึ้นมาจากงานประจำเราเนี่ยนะครับ หลักหมื่น เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เงินหมื่นมันมาแบบนี้นะ อ๋อ มันห้าหมื่นมันมาแบบนี้นะ แล้ววันที่เรามีรายได้เดือนละแสน เราจะเข้าใจ โอ้ มันมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำได้แล้ว เราจะทำเดือนละกี่แสนก็ได้ แบบนี้ดีไหมครับ
ดี
นั่นแหละ เริ่มจากกระบวนการเหล่านี้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านมาวันนี้นะครับ แค่ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจเรียนรู้และลงมือทำนะครับ ทำให้มากพอนะครับ ถ้าคนอื่นเขาสำเร็จได้นะครับ เขาทำแบบไหน ถ้าเรายังไม่สำเร็จ ทำให้มากนะครับ เขาทำร้อยเราทำพัน ดีไหมครับ
ดี
เขาอ่านหนังสือร้อยเล่ม เราอ่านหนังสือพันเล่ม ดีไหมครับ
ดี
เขาอ่านหนังสือรอบเดียว เราอ่านสิบรอบ ดีไหมครับ
ดี
อ่า นี่แหละ เราไม่ได้เก่ง แต่เราต้องขยันนะครับ ผมไม่ได้กลัวคนที่เก่งกว่าผมเลย แต่ผมกลัวคนที่ขยันมากกว่าผมแค่นั้นเองนะครับ เพราะอะไร เขาขยันมาก เขามีผลลัพธ์มากนะครับ เราขยันน้อย เรามีผลลัพธ์น้อยนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้สำเร็จมากมายนะครับ จงตัดสินใจเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำให้มากนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ สำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ